สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสูตรหวยทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับ ในสำหรับคลิปนี้ผมก็นำสูตรเด่นสิบหน่วยบนล่างนะครับ เดินดีมาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับนะ ก็ทั้งหมดนะครับเป็นสูตรเก่านะครับที่ผมลงไปประมาณ สองสาม งวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ลงให้นะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามงวดนี้นะครับ วันที่หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ นะครับ ก็สถิตินะครับเดินมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ งวดนะครับ ก็จะผิดอยู่ เจ็ด งวดนะครับ ใน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ งวดที่เดินมานะครับ ก็สำหรับวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ สองตัวบนออก สองห้า สองตัวล่างออก เจ็ดศูนย์ นะครับ สูตรคำนวณได้ สามสี่เจ็ด นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ คนที่ดูในโทรศัพท์อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ สามสี่เจ็ด นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับนะ ก็ไปเข้า เจ็ด หลัก สิบ ล่างนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรเด่น สิบ หน่วยบนล่างนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ตามสูตรที่คำนวณได้นะครับ ก็จะมี ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ จะมาตัวไหนนะครับ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะครับ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ก็ต้องรอ รอดูกันว่าจะมาตัวไหนนะครับ ใน สิบ หน่วยบนล่างนะครับ ที่ผมนำมาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ งวดผิดอยู่ เจ็ด งวดนะครับ เด่น ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์จะมาหลักไหนนะครับ หนึ่งจะมาหลักไหน สี่จะมาหลักไหนนะครับ ในสองตัวบนล่างก็ขอฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ ผมก็นำสูตรดีๆแบบนี้นะครับ มาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้สมาชิกที่รับชมอยู่ก็ถ้าชอบตัวไหนก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับ สามารถเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ